เด้อ
เจ้าย่านบ่คืนนี้
ย้านคืน
บ่เคยบ่เคยมีก็มีเนาะบ่ได้
แม่น
คิดบ่ออกบอกบ่ถึกแล้วโทรหาเบาลิ
แม่น
เอา
มื้อ
บ่กล้าออกมาเมื่อคืน
แล้ว
มื้อคืนโอ้เราเว้ามื้อคืนนี่ว่าได้ยินเสียงก็ก็แกกินก็ก็แกบริเวณแถวนี้แล้ว
เนาะ บ่แม่นบ่มาสาวแตงอ่อน
บ่แม่นหมา
เออ
แปลว่าขึ้นเตียงนะย่างเตียงนะนางย่างเตียงเด้เด้ย่างเตียงนะมันก็เสียงดังกึกๆเนาะ
แม่น
เราเว้าด่ะคืนนี้เบาลิก็ตกใจเบิด
เราโทรเล่าอันไหน
แม่น
เอา
เอ้าพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาลิก็เข้ามาหาสาวแตงอ่อนมื้อนี้ก็มีเรื่องด่วนแน่พี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้เราโทรหาว่ามีเสียงดังช็อตๆแชทๆแถวข้างเฮือนเราตลอดพี่น้องจนบ่กล้าออกมาจากในแล้วว่าบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดพี่น้องเนาะเรื่องราวมันเป็นแนวใดเฮาก็ต้องไปเบิ่งนํกันพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ก็ขอกราบสบายดีพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนกันเด้อพี่น้องเนาะอยู่ตัวกันคนเดียวกับลูกสองคนพี่น้องเนาะแล้วเบาลิก็เลยเป็นห่วงเรามาสอบถามก่อนพี่น้อง
มันมีเรื่องรับด่วนทีฮะ
ไป เราต้องถามก่อนได้บ่บอส
สำบายดีสาวแตงอ่อน
อ๋อติดเตอ
อืม
สบายดี
สวัสดีเด้อเจ้าน้อง
คือว่าโทรหากันเห็นหยังกลางค่ำกลางคืนก็ได้เนาะ
เอา เรื่องเรื่องมันเป็นอะไรเอา
ย้านนี่แหละ ได้ยินคนย่างมาแช็กๆๆๆแล้วจักมันไผเขาบ่กล้าออกมา
แม่นเจ้านัดทันหมอบ่
บ่แล้ว
บ่เว้าเว้าเข้าเอ่อเรื่องได้บ่บอสเอ้ยเพราะว่าอยู่กับลูกสองคนแล้วมันเฮือนผัดบ่มีชิดปานใดหั้นนะ
ย้านแหละ
ย่านได้ชาวแตง
อันโจร
ลูกก็ยังย้านว่า
อ่อนเลย
แม่น เพราะว่าเขา
ชอบมุกน้ำแม่แม่ใครก็ย้าน
โอ้คน
จนก็นอนตุ้มโฮมกลมหัวอยู่
คนผัดขี่ม้าขี่กาวลายย่านเขาคิดว่ามีเข่าเป๋าใหญ่นะบ่บอดเขาอยากมาลักเอาก็มี
แม่น
เว้าลีบ่เดี๋ยวนี้ชาวแตงอ่อน
แม่น
บ่เด้อ
เจ้าย่านบ่คืนนี้
ย้านคืน
บ่เคยบ่เคยมีก็มีเนาะบ่ได้
แม่น
คิดบ่ออกบอกบ่ถึกแล้วโทรหาเบาลิ
แม่น
เอา
มื้อ
บ่กล้าออกมาเมื่อคืน
แล้ว
มื้อคืนโอ้เราเว้ามื้อคืนนี่ว่าได้ยินเสียงก็ก็แกกินก็ก็แกบริเวณแถวนี้แล้ว
เนาะ บ่แม่นบ่มาสาวแตงอ่อน
บ่แม่นหมา
เออ
แปลว่าขึ้นเตียงนะย่างเตียงนะนางย่างเตียงเด้เด้ย่างเตียงนะมันก็เสียงดังกึกๆเนาะ
แม่น
เราเว้าด่ะคืนนี้เบาลิก็ตกใจเบิด
เราโทรเล่าอันไหน
แม่น
เอาแล้วแล้วเจ้าบ่ได้ขายออกมาซ่อมเบิ่งเลย
บ่ได้ใครได้ย้าน
อืม
ไผได้บ่ได้ตายไว้บ่ซะ
บ่ได้ใต้และนอน นอนเลยมอด
แล้วมอดแล้วนอน
เออ
ว่ากันใต้เกรงใจเพิ่นไผเพิ่นเนาะ
แม่น
นี่ละอยู่กันสองคนแม่ลูกเป็นตาย้านเฮือนบ่แน่นหนาเนาะ
แม่นยากนำเพื่อนบ่แน่นหนา
เข้าจะว่าเขาสิมาลักเอาเข้านะมาแบบเว้าลิเว้าน่ะมา
แม่น ผ้าน่ะก็ง่ายออกคราวเดียว
ฮะ
ทางเทิงหัวน่ะก็
เออเงิงออกได้
ง่าย แม่น
เขาบ่ย้านเจ้าอยู่แล้ว อันจำโจรจะไปย้านเจ้านะ
โดย
เพื่อนบ่อยู่นอกหมู่เนาะ
อืม
แม่น
อืมระวังไว้แล้วแต่ถึงอ่อนเดี๋ยวอยู่กับลูกสองคนชัก
แต่ว่าก็การันตีบ่ได้เนาะว่าเป็นโจรหรือแม่นหยังก็ได้
โดย
มา
แม่น
บ่บ่สงสัยว่าท่านหมอมาหาชาวแตงอ่อนบ่
บ่จักแหน่
โย่บ่แน่นั่นก็ได้
บ่ดอกเนาะ
เราบ่มาจักเทื่อ
อย่าคิดได้เจ้าทาแป้ง
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมันเรื่อง
แม่น
หน้าขาว
เรื่องเรื่องแปลกๆอาจสิเป็นอันคนไปนั่นไปนี่ก็ได้ พี่น้องแต่ว่าเฮาก็ระวังตัวเอาไว้บ่อยากให้เจ้าแตงอ่อนออกมาคันบ่แม่นพี่น้องตัวเองเอิ้นเนาะ
โดย
แต่เพิ่นก็บ่ได้มีไผเอิ้นบ่
โดย บ่มีไผนะ
นะ
เฮ็ดน้อย
โอ้คันเจ้าบ่อยู่ยันเขาเข้าไปเอาแล้วเครื่องของในในเนาะ
แม่น
เขาคิดว่าเห็นในคลิปว่ามีหมีมีหยังพร้อมเด้
เว้าไป <laughs> มีคือเบิดแล้วเนาะ
แม่นหมดแล้วมี
ฮะเบิดกูอันละกินแต่เป็นทิศละ
โจรอยาก โจรอยากไปลักหมี
<laughs> บ่ว่านักโจรสิกระจอกปานนั้น
เอ้าโจรกระจอกเนาะชาวจังหวัด
หมดแล้วมี
พวกหมาพวกหยังได้บ่ได้เห่าว่าซะคืนนี้
บ่มีมา
หมามันอยู่เฮือนแม่เฒ่าเบิดเด้
แม่น
เอ
มาน้อยๆกันแล้วไม่เท่าเมื่อน่ะเนาะ
อ
แม่น
แบบนี้ต้องให้แม่เฒ่ามานอนนำเราบ่มาบ่
เราบัดนอนกับหลานเรา
เราก็อยากหลานเราก็
เรา
หลานกันน้อยๆเด้อยู่พุ่นกันนะ
เออหลานก็น้อยอยู่พู้นเนาะ
แม่น
นอนสองคนถ้ามีหยังก็เอิ้นลุงแหล่เราอยู่ใกล้ถ้าเราบ่นอนรับเนาะ
อืมๆๆ อืม
โดย
โอ้อ่าแต่ประหลาดอีหลีบ่บอดเอ้ย
เจ้าคิดแนวใดจึงโทรหาบ่าวโอลิซั้นน่ะ
สุมาโทรแล้วยามเพิ่น
อยากเล่าแรงบ่
แม่น
เฮ้ยสงสัยเบิดที่พึ่งแล้วบ่าวโอลิเอ้ยคิดเห็นแต่บ่าวโอลิบัดน่ะอืมคันเจ้าคือบ่โทรเล่าข้อยแหน่ซั้นน่ะบ่มีเพจข้อยบ่
บ่มี มีแต่เบอร์ของเงิน โทรศัพท์บ่มีเงินโทร
อาเทื่อหน้าเอาเพจข้อยไว้พร้อมเด้อ
แม่น
มีหยังก็โทรหาเนาะบ่าวโอลิ
แม่น
อืมน้องอ้อยเพิ่นย้านแรงบ่เพิ่นว่าเพิ่นเว้าแนวใดน้องอ้อย
เพิ่นย้านเพิ่นว่า
อาเรื่องนี้ไม่คาดคิดแท้นี่บ่าวโอลิ
แม่น มันบ่น่าเชื่อเป็นห่วงแต่ว่าอันเนาะผู้หญิงอยู่นำกันบัดเนาะ
อืม
ผู้แม่ก็เป็นผู้หญิงคือกันพี่น้องเนาะแม่ก็บ่ได้เป็นผู้ชาย
อืม
ช่วยสิได้ปกป้องกันพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะการที่ขาดหัวหน้าครอบครัว แต่ข้าวแต่กี้บ่มีไผมาใกล้ แต่ข้าวผู้เฒ่าสุนทรอยู่ถึงเราสิเฒ่าก็ย้าแต่โจรก็ย้านย้านแล้วด่าเนาะ
แม่น
บัดนี้ล่ะเจ้าต้องระวังตัว พังเบิ่งแมลงนี่สิช็อตๆแชทๆอีกบ่
โดย
ฝากถึงโจรเด้อพี่น้องคันโจรสิมานี่บ่ต้องมา
เบิ่ง
เพราะว่าเราบ่ได้มีหยังให้ปุ้นเนาะ
เบิ่งคลิปนี้คันโจรเบิ่งเนาะ
แม่นคันสิกระจอกหลายก็ได้
อยากโจรลักมี เจ้าเชิงชายว่าเพิ่นสิมาเอาหยังคันสมมุติโจร
มีแต่เข้ามาแล้ว
อาบ่แม่นบ่เรามาแอบมักนะ
บ่
โจรที่แอบมัก
เดี๋ยวย้านว่าอยากมาแล้วว่าสิมาลอยสาวแตงอ่อนก็เป็นไปได้เดะ <laughs> บ่แน่เดะสาวแตงอ่อนมันเป็นผู้สาวซ้ำคุมื้อนี่
ช่างผิดมาเบิด
เนาะ
อืม ปาติดแต่พี่น้องเอ้ยไม่น่าเชื่ออีหลีนี่
หรือว่าสาวทางฮั่นเสียงไผ
เสียงอยู่เรือนหลังนั้นบ่
หรือว่าพ่อเฒ่าสุนทรไอในในเนาะ
เดี๋ยวแล่นได้เบาหลี
จะได้ยินว่าเสียงไอกันนี่
วันโนว่าหอกยันโน
แม่นสาวแตงอ่อนขังท่านหมอไว้ในในนี่มาเว้าดิเป็นยังเบิ่งดู
ว่าดอกน้อยแท้แต่อ่อน
แม่น
โอ้โจร
หยอกสาวแตงอ่อนอยู่หั่นพี่น้องเอ้ยอาโทษอะไรเนาะมีแต่ว่า
โจรโจรแห่ง
ระวังไว้สาวแตงอ่อนเอ้ยเทื่อเรื่องบ่คาดคิดเฮาคิดบ่ถึงก็มีเทื่อมีผู้แอบมักเจ้าก็มีเอามาว่าจากลอยเจ้าแล้วบ่เป็นได้แบบน่ะ
แม่น โดย
เห็นเจ้าทาแป้งแล้วคลิปหนึ่งก็เนาะ
อ่าสิแอบมักกันไว้โพด
อา
ทาแป้งแน่บ่ได้บ่พี่น้องเนาะ
สาวแตงอ่อนหน้าขาวขึ้นเด้นี่พี่น้องคุมื้อนี่
หน้าขาวขึ้นแล้วมีโจรแล้วบ่บ่บอด
อะคันทาสติ๊กอีกหน่อยนี่แฮ่งเต็ก FC คอมเมนต์อยู่เนาะ
อืม
ยันย่างฮอบเบิดคืนโจรว่านะ
บ่บอดสงสัยว่า โจรสิมาลักหรือว่าผู้บ่าวมามันซ้อม
เดี๋ยวข้อยย้านท่านหมอแล้วสิมาเวียน <laughs> แล้วหน้าขาวขึ้นท่านหมอก็บ่มีเมีย
อืม
อืม
บ่แม่นดอกบ่ว่าได้ทานหมอนะ
นั่นโจรแหละเนาะ
อืม
ก็ย้านชาวไทอ่อนน่ะย้านเกินไปย้านเป็นหมูหมามาเวียนไปหากินข้าวเหนียวแห้งก็มี
ย้านแมวมันหยามเนาะ
อาจันแมวมันหยาบมันมาเวียนเข้าในอยากกินหมูอีกก็มี
บางเทื่อ ย้านย้านแฮงบ่
ย้านแหละ
ตอนอยู่กับลูกเนาะ
แม่น
ลูกก็จักไปใดเนาะ
เฮ็ดกลางคืนให้เบาดิ
แม่น
นั่นแล้วค่อย
ประมาณจักโมงชาวแตงอ่อน
ดึกแล้ว
อา
สี่ห้าทุ่มได้บ่บ่ได้
แม่น
รุ่นคนนอนสงัดได้สี่ห้าทุ่ม
เพิ่นโทรไปหั้นใด
อืม
เอาเลยบาดคิดว่าเบาอีหลีสิช่วยหยังได้อะนะจึงโทรหา หรืออยากเล่าแรง
เรา
เออ
เออต้องเล่ากันแล้วเนาะถ้าแต่อ่อนมี
แม่น
เลือด
หยังก็เล่ากัน
เออแปลว่าเราย้านเราคิดหาทางออกบ่มีเนาะ
แม่นคนเฮาสิหาทางออกบ่ได้พี่น้องเนาะ
อืมสร้างเป็นแท้
คันสิออกมาล่ะนั่นบัดคนบัดนอนละได้คนนั้นเนี่ยมันบัดอากาศบัดเย็นแน่เนาะ
แม่น
มันหนาวดิ FC คือสิเป็นห่วงชาวแตงอ่อนถ้าลงคลิปนี้ไป ความปลอดภัย
ความปลอดภัยแล้วเฮือนชานก็แบบนี้ให้อ่าทางใดมันเงิงเข้าได้นะสถานงอน
ฟังเทิงหัว
เบิ่งข้อยสิย่างไปเบิ่งเด้
ฟังเจ้าเบิ่งหั้นเด้ว่ามันมังอะ
อืม
อย่างไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยความปลอดภัยสถานงอนนี่
โอ้ย
เริ่มอุกใจนำแล้วเด้
ชีวิตช่างชาวแตงอ่อนพี่น้องเอ้ย
เออแสงผานี่นี่ก็ อ๋อแบบนี้
คันจะว่าเขาฮู้ว่า
ตอบบ่แน่นั่นแหละ
เขาก็เบิ่งคลิปคือกันโจรกะพี่น้องเอ้ย
โดย
ตุดตุดเอาเลยอันนี้ก็จับดึงออกได้เลย
จักโจรบ่โจรแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แต่ว่า
บ่จักแหล้ว
ปลอดภัย
เฮาก็คิดว่า
บ่กล้าออกมาอันนี้แหละย้าน
กันไว้เนาะ
แม่น
กันไว้ดีกว่าแก้พี่น้องเฮาบ่ออกมาดีกว่า
แต่ว่า ย่านคนมาขโมยเอาเข้าไว้ที่นะพี่น้องเด็กนี่ก็มุง
บ่แม่นบ่ผีจ้ะน้อง
บ่แม่น
เจ้าว่า เจ้าว่าบ่แม่นผีเนาะ
บ่แม่น
บ่แม่นผีบ่บ่เด้อล่ะบ่
บ่แม่นผีบ่ล่ะว่านะ
แม่น
โดย
ว่าซะเคยเป็นอยู่บ่แบบนี้ เคยมีอยู่บ่
บ่เคยจักเทื่อมาแต่ปีนี้แหละเคย
หมู่แม่นนะมาอันผีพ่อเฒ่าจุดทอนมานะมาเจ้าบ่ได้ใช้บ้านให้ลาวบ่วันศีลกินนี่
บ่แม่น ใช่
อืมเป็นได้แบบนั้นเนาะเว้าดิ
อืมโดย
ข้อยก็ย้านคือกันแน่นข้อยมานอนเป็นผู้ชายก็แบบนี้อืมอันตรายแท้บาดนี่
ผู้ชายก็ยังยาก
แม่น
บ่น่าทาแป้งให้หน้าขาวเลยเนาะ
ชาแบงคณะข่าวมือเดียว โดนจำบ่
เออเจ้าต้องเอาขี้มิ้นหม้อเด้อทาบัดนี้
จำคนป่า
มันบ่ปลอดภัยเด้อหน้าขาวเนาะเว้าเลย
แม่น เฮาก็คิดทางที่ดีไว้พี่น้องคิดทางที่ดีไว้นี่ ว่าหมูหมากาไก่แหละเนาะ
อื้อหือหมู่มาใกล้ๆแล้วกลางคืนเนาะแสดงอ่อน
เออมันก็นอนแล้วเนาะ
แม่น
อา
หมาก็นอน
แม่น
บ่นอนแล้วหมา
แต่กี้เนี่ยหมาหมามันสิอยู่อยู่ในพื้นเตียงนี่มันได้ลูกเนาะแล้วแม่แม่เฒ่าเพิ่นเอาเมื่อเลี้ยงอยู่เรือนแล้ว
โดย แม่นนะเมื่อแหละอย่างคน
มื้อ
เจ้าคือบ่เอามาเลี้ยงซะจักตัวหนึ่งพอได้เห่า
ไกลไปไกลมาแล้วแล้วเอา มันยังน้อย
คันซั่น
เอาน้ำเพิ่นแล้วตัวหนึ่งของมันยังน้อย
เอามา
อ๋อ
ใหญ่สิเอามา
เลี้ยงพอได้เห่าแต่สถานอ่อนขุดดินเข้าจนโนนเฉพาะในนี่บัดนี้
เออ
ปาดเตอะ
ดูแฮงเนาะ
ดูแฮงแท้นี่
ดูจนเกรงใจชาวแตงอ่อนแล้วตอนนี้
อืม
บ่าววัดยัง เจ้าคือเป็นห่วงชาวแตงอ่อนบ่เด่น
เดี๋ยวก็เป็นตาไอ้ต้นอยู่ อยู่กับลูกสองคน
มันเงิงได้บ่หาผา
ได้แล้วเนาะ
แม่น
อ่า
เป็นอะไรอย่างเงิงได้
ได้
โยพาไม่เฮี้ย
ตัวคนก็ยังล้ม
โอ้พาไม้อันกระจาด ภาษาลาวสิเอิ้นว่าพาไม่เฮี้ยเนาะ
อืมแม่น
แม่น
พอหยาบแท้นะ
ภาษาไทย บ่ภาษาลาวเราเอิ้นไม้ชื่อของไม้หั้นนะ
อืม
อืม
ชาวแตงอ่อนหน้าเศร้าเลยตื่นมามื้อนี้
ก็ละลืมถามเฮามาถ่ายแต่เช้าซื้อชิ้นหมูมาให้น่ะเนาะ
ย้าน แม่นลืมถาม ลืมลืมคิดข้อนี้พี่น้องเอ้ยที่จริงมีเรื่องด่วนอยู่มื้อนี้เข้ามา เอ้าก็อย่ามันพี่น้องเนาะ
โดย
มีแต่ว่าให้ระวังตัวไว้แหละ
โดย
มีหยังก็เอิ้นพ่อเฒ่าแหล่ผู้เราอยู่ใกล้
แม่น
ช่างเป็นกระดักกระด้อหลายก็ได้ อืมคันสิมื้อนอนเรือนแม่เฒ่าบัดเรือนเพิ่นบ่
แม่นเพื่อนเพิ่นนะ
เรือนเจ้าของก็มีเด้แบบว่า
เออ อาๆๆ ฮะมีแต่ว่ารักษาไว้บาดนี้เนาะ
โดย
รักษาพรหมจรรย์ไว้เนาะ
อืม
สาวแตงอ่อนนี่ เป็นคนน่ารักสำหรับ FC แต่ได้พี่น้องตอน
ทาแป้งหน้าขาวมื้อเดียวแล้ว
มีโจรมาโลด
มีโจรเมียนแล้วจำพ่อตื่นมานี่เราบ่ทาเนาะคือขาวเว้าเลยเบิ่งว่า
เออข่าวแล้วเราดูมีน้ำมีนวลขึ้น
เนาะ
เอิบอิ่มขึ้นไหน
หน้าตาก็เต็มตึงขึ้น คันทาแป้งทาครีม สติ๊กนี่ปัตเตอร์แห้งสิเวียนอยู่เบิดคืน
อืม
โจรนะ นี่ละสาเหตุที่บ่บ่แนะนำให้สาวแตงอ่อนทาครีมินหม้อหนึ่งหน้าแข้งขาลาวกับพี่น้องสะอาดขึ้นได้กับมือนี่เห็นเด้เราอาบน้ำลูกเจ้าได้อาบอยู่บ่
อาบ
ทาแป้งให้เด้อ
โดย
แล้วบางเทื่อบางทีผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นเพิ่นซื้อรถถีบให้ก็มีได้เนาะเว้าเด้
แม่น
บอกแล้วเด้อห้ามค้าน
โดย โดย
ลงคู่มือเลยโรงเรียนก็ได้บัดนี้
ลงคุมื้อ
อืม
บ่ให้ไปลิ้นได้กลางคืนบาดนี้กันได้ยินไปนี่แฮงเนาะบ่าบอด
โอ้
บ่ได้ไปลิ้นดอกกลางคืนมีแต่กลางวันไป
กลางเว้นก็นานๆทีจั่งไป
ไปอยู่
ไผสิไปคุมื้อ
ตอนเที่ยงหั้นแหละ บางเทื่อหมู่แชตมามาลิ้นนำแหน่เด้อบ่ไป
อ๋อ
คืนนี้ก็ก็แชตมามาลิ้นแหน่เด้อยังบ่ได้ไปอันนี้
เพื่อนชาวไก่นะบ่
อืม
เช้าไปก็ไปอยู่เพิ่นว่ามาแล้วบ่แม่นสิร้ายสิเครียดล่ะเพิ่นเบิ่งในคลิปค่ะ
อืม
บ่แม่นสิบ่ให้มาว่ะมาหากินหมี่กินหยังว่านี่ว่าแกงหน่อไม้ก็บ่มาว่ะ
อืม
เพิ่นแกงหน่อไม้
เจ้าแกงหน่อไม้
บ่ละแกง
โอ้หมู่น้อยใจเจ้าบ่ไปหาง่ายบ่โย่ไผสิไปหาดูแท้เนาะ
กินแกงหน่อไม้ก็บ่มา
แม่นเราเกรงใจเพิ่นหั้นนะเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่กับบ้านกับเมืองซุมื้อนี้มันก็ขี่ม้าขี่กาวหลายพี่น้องเขาจับไปนำเกือบซุมื้อก็ยังบ่เบิดเนาะ
เห็นบ่อันไปจูดเถียงน้องจ้อยเขาจับไปแล้วเด้หั้นเนาะ
แม่น แม่นนั่นก็นอนยาแล้วจังจุ
แม่น แม่น
เจ้ารู้บ่ว่าไผไปจูดเถียงน้องจ้อยน่ะ
อู้น้อง
ญ้อนยาเด้อหั้นเนาะ
แม่น
อืมเรื่องไม่น่าคาดคิดแฮงแท้นี่
ยอมใจเนาะว่าบ่เนาะ ฮะ
เรื่องไม่คาดคิดแฮงแท้เว้าอีหลี
แม่นเบิ่งว่าเราเป็นคนดีบาดนี้ยังมีคนอยากมาลักเข้าแล้วเนาะ
อาบ่จักแหล้วจักลักข้าวจักลักกันทำชำเราชาวไทงอนแหล้วบ่แม่นเราหักทาแป้ง
อืมอย่าทาเด้อบาดนี้
บ่ว่าดอกบ่ให้ทาก็ทาคือเก่าหั้นละระวังตัวเอา
แม่นบ่
แม่นข้อยเว้าหยอกซื่อให้ทาขี้มิ้นหม้อน่ะ
แม่น
อย่าไปทาหลีเด้อเนาะ
เอออย่าไปทาอีหลีเดะ <laughs> มีแต่ว่า
คอยสู้ไป
แม่น
คือนางอ้อยก็ให้เราลงเรียนคือเก่าแล้วแหละ
ให้ลงคือเก่าเลาหั้นแหละ
บ่แม่นได้ว่าลงอยากได้รถถีบอย่างเดียวนะ
แม่น
ลงเพื่อเอาความรู้ได้
เราอ่านเป็นฮอดชัยและนางอ้อยนะ
จักนำเพิ่นเพิ่นกุมมาก็บ่ได้อ่านให้ฟัง
เจ้าได้อ่านเป็นแล้วบ่
บ่เป็นดะเป็นฮอดอ่าน
บ่เป็นเลย
แม่น
เบิ่งข้อยสิถามหน่อยหนึ่งขอนอกเรื่องหน่อยหน่อยหนึ่งพี่น้องสิสระไอใส่ตัวจอจอกอ่านว่าแนวใด
จักแหล้วอันนี้บ่บ่บ่เป็นอ่านแต่เขาเขียนใส่โทรศัพท์ยังบ่เป็น
สระไอไม้ม้วนได้ใส่ตัวจอจอกพ่อเคยเล่าอยู่แต่กี้เนาะเว้าเลย เป็นจ้วน
แม่น
บ่ได้แม่นนั้นนั้นก็เป็นใจคือเก่าละสระ
โจรโจรแต่แท้พี่น้องเอ้ย
อาอันนี้ก็คลายเครียดพี่น้องเอ้ยหนักใจนำสาวแตงอ่อน
แม่น กลางเว้นนี่อยากให้มาอยู่โจรนี่ความเบาบ่ดูนี่
แม่น
ให้ละบ่บ่ตี
บ่ว่าเนาะสิตีค่อยคุยกันเนาะ
แม่น
อืมหนักใจได้ยินข่าวแบบนี้เพื่อนก็บ่แน่นหนาปานใดนั่นเด้มีแต่ว่าระวังตัวเอามีหยังก็เอิ้นผู้เพื่อนใกล้และช่วยเด้อ
โดย
แม่นคิดอยากสู้กับโจรสู้เขาบ่แพ้ดอกทำกับเจ้าน่ะ
โดย
มีแต่เอิ้นส่งเสียงดังๆลุงแหล่ก็สิได้ยินแล้วก็คนแถวใกล้นี่ละ
แม่น
ยกเว้นท่านหมอมา
อา
เนาะ
ถ้าหมอมาลิ้นนำลาวโลด
แล้วสิลิ้นนำลารถว่าคันเป็นท่านหมอ
บ่
คันมา
บ่ลิ้นอีหลี
มากลางคืนแบบนั้นไผสิลิ้นติ
แม่น
คันกลางเว้นได้สิลิ้นนำบ่
ก็เว้นก็บ่เล่น
บ่มักคักแล้วบ่มักท่านหมอเนาะ
บ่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 เอาแท้ๆ
เนาะคันเว้าพื้นท่านหมอใส่ท่านงอนนะจักทั่วกูเทื่อบ่บ่นะ
แม่นอ๋อแต่แสดงว่าเขาบ่เห็นหมากโต้นเนาะคันเขาเห็นหมากโต้นนี่มีลักหมากโต้นนี่พี่น้อง
แม่น
แสดงอ่อนมักต้นนี่คือตั้งแต่พ่อเฒ่าสุนทรยังพุ่น
แม่น
ยังบ่เคยกินเลย
ยังบ่ได้กิน
ไว้เห็นแนวบ่อีหลีวะนะเนาะแถวนั้นเนาะ
โดย
อืม
เป็นห่วงสาวแตงอ่อนถ้า FC เป็นห่วงสาวแตงอ่อนก็คอมเมนต์ให้กำลังใจซุมเฮาหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ
แม่น
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเราก็บ่จักความโทรหาไผเด้พี่น้องเนาะบ่มีที่พึ่งที่อิงว่าซั่นซะเวลานั้นก็อยากเล่าสู่ฟัง
คิดย้านบ่
แม่น
อือ
โดยโดยโดย
ไม่น่าเชื่ออีหลีเนาะบ่บ่
แม่น
เออที่แท้ คือข่อยเว้าแล้วห้ามออกมาเด็กเด็ดขาดกลางคืนกลางคืนคันได้ยินเสียงรถช็อตแชทก็เนาะ
โดย
เพราะว่าเสียงควากควากดังอีหลีแล้วส่องเบิ่งคันเห็นคนนี่ล่ะมีแต่ว่าเอิ้นแม่นไผแม่นไผถามแบบนั้นล่ะคันเขาบ่ตอบบ่หยังละเอิ้นพวกเราแลโลดฉันละโทรหาคนแถวใกล้มีบ่เบอร์ลุงแหล่
โดย มี
เออถ้าต้องโทรหาลุงแหล่เด้อบัดนี้
โดย
ให้เราลุกมาส่องเบิ่งเราผู้เป็นผู้ชายเนาะ
โดย
มันโทรหาแม่เฒ่าเจ้า
คันอยู่เฮือนดินยังว่าเนาะบ่บอดบ่ย้านเนาะ
โอ้
แม่น
พุ่นแล้วเฮือนดินกันนำแม่เฒ่าพุ่นแล้วพุ่นบ่แม่นเฮือนลาว
แม่น
เฮือนไผเฮือนมันนั่นแล้วอันนั้นก็เป็นเฮือนของน้องน้องบ่หรือเอื้อย
เอื้อย
เอื้อยแล้วก็พี่อ้ายพี่น้องเขาก็เฮ็ดให้ลูกเขาอยู่
แม่น
ดีแล้วเขาให้แม่เฒ่าอยู่นำหั่นเนาะ
แม่น เลี้ยงลูกคันแรกขยายอยู่นะ
เออรับจ้างอยู่เนาะ
แม่น
อืมเป็นห่วงเป็นห่วงสาวแตงอ่อนเลย มีความเป็นห่วงเจ้าอยู่ซุมข่อยก็ได้หลังจากที่เฮ็ดจั่งใดเนาะมันอยู่คนละบ้านเนาะบ่บอด
แม่น
แม่น
คันอยู่บ้านเดียวกันข่อยมาเบิ่งแล้วคืนนี้นะ
ว่าเป็นโจรอีหลีหรือหมามาใกล้เนาะ
แม่นข่อยบ่ได้ย้านอยู่แล้วโจรน่ะพี่น้องเอ้ยเบาหลีบ่ได้ย้านโจรนะย้านแต่ผีเบาหลี
ผีบ่ทันสุนทร เจ้าบ่คิดย้านว่าสาผีบ่ทันสุนทร
เออ
บ่ได้คิดย้าน
เอ้าข้อยสงสัยผีบ่ทันสุนทรนั้นมาเวียน
เรา
แต่เจ้าละคิดว่าแต่โจร
หรือว่าแต่ชุมเฮาเว้าแต่พื้นฐานหมอเราเครียดบ่เนาะ
แล้วเครียดว่าท่านหมอสิมาญาดเมียแล้วบ่
เออแล้วเรามาเผาเมียเรา
อาเป็นไปได้แหละนั่นก็ได้
บ่ได้ สาวแตงอ่อนพะทาแป้งบัดนี้
อาพนักงานประเทศชาวควานนี่เพิ่นมาเอิ้นเพื่อสิออกมา
อืมเอาบัดนี้เนาะจังใดก็แสดงความเป็นห่วงพี่น้องเอ๋ยเนาะ
แม่น
นำทานชาวแตงอ่อนนำนี่แต่ว่าสู้ไปเรื่อยๆให้ระวังตัวเอาแล้วชาวแตงอ่อนเลยเจ้าก็ได้
แม
โดย
เด้อ
่นเอา
เจ้าก็
คลิป
โอเคบัดนี้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ล่ะจั่งใดก็ระวังตัวเด้อ
ที่ใดก็ แม่น เอาสบายดีบัดน้สู้ๆเด้อชาวแตงอ่อน
โดย สบายีดี สบายดี.